วันหนึ่งในรายการทอล์กโชว์ยอดนิยมของอเมริกาปี สองพันสิบสาม เดวิดพิธีกรรายการ The Night Show พูดจาดูถูกประเทศไทยอย่างเย้ยหยันต่อหน้ากล้องเสียงหัวเราะดังขึ้นจากผู้ชมในสตูดิโอเขาบอกว่าเมืองไทยก็เป็นแค่ประเทศบ้านนอกที่ขายแต่ทุเรียนและของกินแปลกๆเขาเล่าว่าเคยเห็นคนขายพวงมาลัยที่มีเม็ดเล็กๆสีดำเหมือนไข่แมลงและยังพูดจาตลกขบขันถึงอาหารที่ทำจากเลือดหมูแข็งตัวว่าเป็นอะไรที่น่าขยะแขยงทันใดนั้นลีโอนาร์ดสโตนแขกรับเชิญที่นั่งอยู่บนโซฟาใบหน้าเปลี่ยนสีเขาเป็นซูเปอร์สตาร์ฮอลลีวูดที่มักจะรักษาภาพลักษณ์อันสมบูรณ์แบบไว้เสมอแต่ครั้งนี้แววตาของเขาฉายแววความโกรธออกมาอย่างชัดเจนกล้องซูมจับภาพในช่วงเวลานั้นพอดีเดวิดลีโอนาร์ดสโตนเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและจริงจังคุณรู้จักประเทศไทยดีแค่ไหนทั้งสตูดิโอเงียบนี่คือรายการสดและลีโอนาร์ดสโตนไม่เคยแสดงอารมณ์ฉุนเฉียวในรายการมาก่อนทุกคนรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่ผิดปกติลีโอนาร์ดผมแค่ล้อเล่นเดวิดมีท่าทีประหม่านี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นลีโอนาร์ดสวนกลับทันทีนี่คือความเขลาและความเย่อหยิ่งโปรดิวเซอร์ในห้องควบคุมตะโกนสั่งให้ตัดโฆษณาแต่ลีโอนาร์ดได้เริ่มพูดต่อไปแล้วคุณรู้ไหมว่าประเทศไทยเคยช่วยชีวิตพ่อของผมไว้ถ้าไม่มีประเทศไทยก็ไม่มีผมในวันนี้ประโยคนี้เหมือนระเบิดที่ทำให้ทุกคนตกตะลึงลีโอนาร์ดสโตนกับประเทศไทยมีความสัมพันธ์อะไรกันย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า โรเบิร์ตสโตนนักบินหนุ่มแห่งกองทัพอากาศสหรัฐกำลังปฏิบัติภารกิจลับในช่วงสงครามเวียดนามหน่วยของเขาต้องมาฝึกพิเศษในประเทศไทยเพื่อเรียนรู้การบินหลบหลีกเรดาร์ในสภาพอากาศที่เลวร้ายฐานทัพอากาศอุตภเปาเป็นหนึ่งในฐานฝึกที่สำคัญที่สุดของกองทัพสหรัฐในเอเชียวันที่ สิบห้า กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า อากาศร้อนอบอ้าวเครื่องบินขับไล่ เอฟ สี่ แฟนทอม สอง ของโรเบิร์ตเครื่องยนต์ขัดข้องและกำลังดิ่งลงอย่างรวดเร็วเสียงสัญญาณเตือนดังลั่นดีดตัวออกดีดตัวออกเดี๋ยวนี้เขาตะโกนผ่านวิทยุสื่อสารแต่เก้าอี้ดีดตัวกลับขัดข้องโรเบิร์ตติดอยู่ในเครื่องบินรบที่กำลังจะตกความตายดูเหมือนเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นความตายนั้นเองเครื่องบินขับไล่ เอฟ ห้า ของกองทัพอากาศไทยลำหนึ่งก็ปรากฏขึ้นข้างๆเขานักบินคือนาวาอากาศตรีอาทิตย์วีรบุรุษนักบินผู้ฝึกชาวไทยเพื่อนชาวอเมริกันใจเย็นใจเย็นทำตามที่ผมสั่งนาวาอากาศตรีอาทิตย์กล่าวผ่านวิทยุด้วยภาษาอังกฤษที่คล่องแคล่วสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นกลายเป็นหนึ่งในปฏิบัติการช่วยชีวิตที่น่าเหลือเชื่อในประวัติศาสตร์การบินนาวาอากาศตรีอาทิตย์ใช้ปีกเครื่องบินของเขาประคองเครื่องบินของโรเบิร์ตที่กำลังเสียการควบคุมอย่างชำนาญเพื่อซื้อเวลาอันมีค่าให้ตอนนี้ดึงคันโยกดีดตัวสุดแรง นาวาอากาศตรีอาทิตย์ตะโกนลั่นปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นเก้าอี้ดีดตัวทำงานในที่สุดโรเบิร์ตดีดตัวออกจากเครื่องบินที่กำลังจะระเบิดได้สำเร็จแต่ร่มชูชีพของเขากางออกเพียงครึ่งเดียวนาวาอากาศตรีอาทิตย์ไม่ลังเลเลยเขาบังคับเครื่องบินของตนบินอย่างเสี่ยงอันตรายโดยใช้กระแสลมจากปีกเครื่องบินช่วยให้ร่มชูชีพของโรเบิร์ตกางออกจนสุดหากผิดพลาดแม้แต่นิดเดียวทั้งสองลำอาจตกได้เมื่อโรเบิร์ตลงสู่พื้นอย่างปลอดภัยเขาเห็นเครื่องบินของนาวาอากาศตรีอาทิตย์บินวนอยู่เหนือเขาในระดับต่ำเพื่อให้แน่ใจว่าปลอดภัยดีแล้วจึงบินจากไปในวินาทีนั้นเองนักบินอเมริกันผู้นี้ถึงกับหลั่งน้ำตาออกมา ผู้ชมครับลองคิดดูสิครับว่านักบินชาวไทยที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเขายอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยคนอเมริกันคนหนึ่งนี่แหละครับคือความงดงามที่แท้จริงของมนุษย์หลังจากเหตุการณ์นั้นโรเบิร์ตและนาวาอากาศตรีอาทิตย์ก็กลายเป็นเพื่อนรักกันตลอดชีวิตในระหว่างที่โรเบิร์ตพักฟื้นในประเทศไทยอาทิตย์ได้พาเขาไปเที่ยวทั่วประเทศทำให้โรเบิร์ตได้รู้จักกับดินแดนแห่งนี้อย่างแท้จริงเขาประทับใจในผู้คนอาหารและวัฒนธรรมที่ลึกซึ้งสิ่งที่ทำให้โรเบิร์ตประทับใจไม่รู้ลืมคือประสบการณ์การลิ้มลองหอยทอดเป็นครั้งแรกที่ตลาดกลางคืนแห่งหนึ่งในกรุงเทพอาทิตย์ยืนยันให้โรเบิร์ตได้สัมผัสกับความเป็นไทยอย่างแท้จริงเมื่อหอยทอดร้อนๆถูกนำมาเสิร์ฟโรเบิร์ตตะลึงกับภาพที่เห็นแป้งสีเหลืองทองกรอบนอกนุ่มในห่อหุ้มหอยแมงภู่สดๆโรยหน้าด้วยถั่วงอกและต้นหอมราดด้วยซอสพริกพิเศษนี่คืออะไรโรเบิร์ตถามอย่างสงสัย นี่คืออาหารแห่งจิตวิญญาณของคนไทยเราอาทิตย์ตอบอย่างภาคภูมิใจ โรเบิร์ตค่อยๆใช้ส้อมตักชิ้นหนึ่งเข้าปากในวินาทีนั้นสีหน้าของเขาเปลี่ยนจากความสงสัยเป็นความประทับใจอย่างสุดขีดความสดของหอยแมงภู่ระเบิดในปากความหอมของไข่และความหวานอมเปรี้ยวของซอสผสมผสานกันอย่างลงตัวโอ้พระเจ้านี่มันอร่อยมากโรเบิร์ตพูดอย่างตื่นเต้นอร่อยกว่าอาหารทะเลที่ผมเคยกินในร้านอาหารหรูที่สุดในซานฟรานซิสโกเสียอีกนับจากวันนั้นโรเบิร์ตก็หลงรักอาหารไทยเขาได้เรียนรู้ว่าความหลากหลายของอาหารไทยมาจากการหลอมรวมวัฒนธรรมและร้านอาหารริมทางที่ดูเรียบง่ายก็ซ่อนจิตวิญญาณของคนไทยไว้เล็กแต่งดงามเชี่ยวชาญและลึกซึ้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โรเบิร์ตเดินทางกลับสหรัฐอเมริกาแต่สายสัมพันธ์กับประเทศไทยได้เริ่มต้นขึ้นแล้วหลังจากปลดประจำการโรเบิร์ตเริ่มทำธุรกิจชิ้นส่วนอากาศยานและคู่ค้าต่างประเทศแรกของเขาก็คือประเทศไทยเพราะความไว้วางใจโรเบิร์ตตอบเมื่อมีคนถามถึงเหตุผลชนชาติที่ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยคุณคือชนชาติที่คุณควรค่าแก่การไว้วางใจไปตลอดชีวิตเมื่อลีโอนาร์ดในวัยแปดขวบได้มาเหยียบแผ่นดินไทยเป็นครั้งแรกเขาถามพ่อด้วยความสงสัยว่าพ่อครับทำไมคนที่นี่ถึงดีกับเราจังเลยโรเบิร์ตตอบว่าเพราะนี่คือความเป็นไทยจำไว้นะลูกไม่ว่าในอนาคตลูกจะประสบความสำเร็จแค่ไหนก็อย่าลืมความมีน้ำใจนี้ในวันเกิดครบรอบ สิบสอง ปีของลีโอนาร์ดโรเบิร์ตได้มอบของขวัญสุดพิเศษให้นั่นคือวัตถุดิบทำหอยทอดที่ส่งตรงมาจากประเทศไทยพร้อมสูตรที่อาทิตย์เขียนด้วยลายมือตัวเองนี่ไม่ใช่อาหารธรรมดาแต่มันคือมิตรภาพวัฒนธรรมและเรื่องราวโรเบิร์ตทำหอยทอดให้ลูกชายของเขาด้วยตัวเองคืนนั้นในบ้านของพวกเขาที่ลอสแอนเจลิสพ่อครับนี่เป็นอาหารวันเกิดที่อร่อยที่สุดที่ผมเคยกินมาเลยลีโอนาร์ดพูดอย่างประทับใจตั้งแต่นั้นมาอาหารไทยก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของประเพณีครอบครัวสโตนข้าวเหนียวมะม่วงกลายเป็นของหวานประจำวันคริสต์มาสต้มยำกุ้งเป็นเมนูที่ขาดไม่ได้ในวันปีใหม่และชาเย็นก็ได้กลายเป็นเครื่องดื่มประจำในงานเลี้ยงของครอบครัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โรเบิร์ตเสียชีวิตด้วยอาการป่วยก่อนสิ้นใจเขาจับมือลีโอนาร์ดไว้แน่นแล้วพูดว่าสัญญากับพ่อนะอย่าลืมประเทศไทยที่นั่นคือผู้มีพระคุณของครอบครัวเราลีโอนาร์ดสโตนโด่งดังเป็นพลุแตกจากภาพยนตร์เรื่องท็อปกันซึ่งน้อยคนที่จะรู้ว่าเหตุผลที่เขาทุ่มเทกับบทบาทนักบินมากขนาดนี้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะอิทธิพลจากพ่อของเขาทุกครั้งที่ผมแสดงฉากขับเครื่องบินรบผมจะนึกถึงเรื่องราวของพ่อนึกถึงนักบินชาวไทยที่ช่วยชีวิตท่านไว้ลีโอนาร์ดเคยกล่าวไว้ ในปี สองพันห้า เลโอนาร์ด สโตนกลับมาเยือนประเทศไทยอย่างลับๆ ระหว่างการถ่ายทำภาพยนตร์ Mission Impossible สาม กลางดึกในตลาดกลางคืนแห่งหนึ่งในกรุงเทพเลโอนาร์ดในชุดธรรมดายืนอยู่หน้าร้านหอยทอดร้านหนึ่ง รับอะไรดีคะ ป้าเจ้าของร้านถามอย่างเป็นมิตร หอยทอดครับขอบคุณครับลีโอนาร์ดตอบเป็นภาษาไทยที่ไม่ค่อยชัดนัก เมื่อหอยทอดจานนั้นถูกนำมาเสิร์ฟน้ำตาของลีโอนาร์ดก็คลอเบ้า อร่อยไหมคะ ป้าถามด้วยความเป็นห่วง อร่อยครับอร่อยมากลีโอนาร์ดเงยหน้าขึ้นด้วยดวงตาแดงก่ำนี่คือหอยทอดที่อร่อยที่สุดที่ผมเคยกินมาในชีวิต ป้าเจ้าของร้านชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มออกมาอย่างเอ็นดู แม้คุณฝรั่งก็พูดเกินไปนี่มันก็แค่อาหารริมทางธรรมดา แต่ลีโอนาร์ดกล่าวอย่างจริงจังว่า นี่ไม่ใช่อาหารธรรมดาครับในนี้ มีความรักความมุ่งมั่นและวัฒนธรรมนี่แหละคือความยิ่งใหญ่ของประเทศไทย ประสบการณ์ในประเทศไทยทำให้ลีโอนาร์ดเปิดรับวัฒนธรรมและอาหารไทยมากขึ้นเขาไม่เพียงแค่ชอบเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นทูตสันถวไมตรี โดยไม่รู้ตัวในการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Mission Impossible Ghost Protocol ในหลายประเทศทั่วโลก เวลาว่างจากการทำงานลีโอนาร์ดมักจะมองหาร้านอาหารไทยเล็กๆ ที่บริหารโดยครอบครัว ที่กรุงปารีสลีโอนาร์ดได้พบกับร้านเล็กๆ ที่เปิดโดยคุณป้าชาวไทยคนหนึ่งที่ย้ายมาจากอุดรธานี คุณป้าทำขนมจีบด้วยมือทุกวัน ทำไมไม่ใช้เครื่องจักรล่ะครับลีโอนาร์ดถาม ขนมจีบที่ทำจากเครื่องจักรมันไม่มีหัวใจ คุณป้ายิ้ม สิ่งที่ป้าให้ลูกค้ากินไม่ใช่แค่ขนมจีบ แต่มันคือรสชาติของบ้าน คุณป้าเชื่อว่าขนมจีบของเธอเป็นเหมือนทูตที่ทำให้คนท้องถิ่นได้รู้จักประเทศไทย ในปี สองพันสิบห้า ลีโอนาร์ดเข้าร่วมงานเทศกาลอาหารที่จัดโดยหอการค้าไทยอเมริกันแห่งลอสแอนเจลิสในฐานะกรรมการตัดสิน ทำไมถึงเชิญผมมาเป็นกรรมการครับ ลีโอนาร์ดถามผู้จัดงาน เพราะคุณคือชาวต่างชาติที่เข้าใจรสชาติแบบไทยอย่างแท้จริง ประธานหอการค้ากล่าวพร้อมรอยยิ้ม ดาราฮอลลีวูดที่กินส้มตำปลาร้าได้อย่างอร่อยคงมีคุณคนเดียวแล้วล่ะครับ ในเทศกาลอาหารครั้งนั้นลีโอนาร์ดประทับใจชายหนุ่มไทยอเมริกันรุ่นที่สองที่ชื่อวินที่ลาออกจากงานเงินเดือนสูงในซิลิคอนวัลลีย์เพื่อกลับมาสืบทอดร้านข้าวมันไก่ของพ่อ ถ้าคนรุ่นเราไม่ทำคนรุ่นต่อไปก็จะลืมไปจริงๆว่ารสชาติแบบไทยแท้มันเป็นยังไง วินพูดพลางสับไก่ลีโอนาร์ดให้คะแนนสูงสุดแก่วิน และยังได้แบ่งปันเรื่องราวนี้บนโซเชียลมีเดียของเขา ส่งผลให้ร้านข้าวมันไก่ของวินโด่งดังในชั่วข้ามคืน กลับมาที่รายการทอล์กโชว์ในปี สองพันสิบสาม ขณะที่เดวิดยังคงล้อเลียนอาหารไทยต่อไปลีโอนาร์ดเลือกที่จะตอบโต้ด้วยวิธีที่แตกต่างออกไป เดวิดผมมีอะไรมาให้คุณ ลีโอนาร์ดหยิบกล่องเก็บความเย็นออกมาจากกระเป๋า นี่คือชาไทยเย็นที่ผมซื้อมาจากไทยทาวน์เมื่อบ่ายนี้ก้อยที่คุณบอกว่าเหมือน ลีโอนาร์ดเปิดฝา อยากลองดูไหม ผู้ชมในสตูดิโอต่างจ้องมองเดวิดอย่างอยากรู้อยากเห็นเดวิดมีท่าทีอึดอัดเล็กน้อยแต่ก็รับแก้วชาเย็นนั้นมา จริงๆแล้วลีโอนาร์ดพูดต่อ ครั้งแรกที่ผมเห็นชาไทยเย็นผมก็มีปฏิกิริยาเหมือนคุณนั่นแหละแต่เพื่อนชาวไทยของผมบอกว่าอย่าตัดสินด้วยตาให้ใช้ใจสัมผัสเขาทิ้งช่วงเล็กน้อยและผมก็หลงรักกลิ่นรสชาติที่หอมหวานกลมกล่อมความสมดุลที่สมบูรณ์แบบระหว่างชากับนมนี่ไม่ใช่แค่เครื่องดื่มแต่มันคือประสบการณ์ในที่สุดเดวิดยกชาเย็นขึ้นดื่มสีหน้าของเขาเปลี่ยนจากความสงสัยเป็นความประหลาดใจว้าวนี่มันอร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ยนี่แหละคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกลีโอนาร์ดพูดอย่างจริงจังอย่าปฏิเสธในสิ่งที่คุณไม่เข้าใจเพียงเพราะรูปลักษณ์ภายนอกของมันไม่สอดคล้องกับความงามในแบบตะวันตกอาหารไทยทุกอย่างล้วนมีเหตุผลในการดำรงอยู่ของมัน มีปัญญาและอารมณ์ความรู้สึกของผู้คนอยู่ในนั้น หลังจากรายการออกอากาศผู้ชมชาวอเมริกันจำนวนมากเริ่มให้ความสนใจกับอาหารไทยและไทยฟู้ดก็กลายเป็นแฮชแท็กยอดนิยม ในช่วงการแพร่ระบาดใหญ่ปี สองพันยี่สิบ ร้านอาหารไทยหลายแห่งประสบความยากลำบากลีโอนาร์ดได้แอบช่วยเหลือร้านค้าเหล่านั้นไปไม่น้อยบางครั้งก็โดยการสั่งอาหารโดยตรงบางครั้งก็โดยการแนะนำเพื่อนฝูงเขาไม่เคยประกาศเรื่องเหล่านี้แต่เจ้าของร้านทุกคนต่างจดจำไว้ในใจลีโอนาร์ดไม่ใช่แค่ดาราเขาคือคนที่รักวัฒนธรรมของเราอย่างแท้จริงและอยากจะช่วยเหลือพวกเราจริงๆปัจจุบันลีโอนาร์ดสโตนยังคงแวะเวียนไปที่ร้านอาหารไทยอยู่เสมอไม่ใช่ในฐานะดาราแต่ในฐานะลูกค้าคนหนึ่งที่รักอาหารไทยอย่างสุดหัวใจ อาหารไทยสอนผมอย่างหนึ่งเขาเคยกล่าวไว้ว่าความอร่อยที่แท้จริงไม่ต้องการบรรจุภัณฑ์ที่หรูหราสิ่งที่ต้องการมีเพียงความจริงใจและความใส่ใจเท่านั้นนี่คือเรื่องราวของซูเปอร์สตาร์ฮอลลีวูดกับอาหารไทยไม่มีเนื้อเรื่องที่ยิ่งใหญ่อะไรเป็นเพียงความรักที่บริสุทธิ์ความเข้าใจในวัฒนธรรมและความเคารพที่คนคนหนึ่งมีต่ออีกวัฒนธรรมหนึ่งเรื่องราวเช่นนี้กำลังเกิดขึ้นอยู่ทุกวันทั่วทุกมุมโลกชาวต่างชาติทุกคนที่ยิ้มออกมาหลังจากได้ลิ้มลองอาหารไทยแฟนชาวตะวันตกทุกคนที่หัดกินส้มตำและแฟนคลับคนใหม่ทุกคนที่หลงรักชาเย็นพวกเขาทุกคนกำลังบอกเล่าเรื่องราวของประเทศไทยในแบบของตัวเองอาหารช่างน่าอัศจรรย์มันสามารถทลายกำแพงของภาษาทำลายอคติทางวัฒนธรรมเปลี่ยนคนแปลกหน้าให้กลายเป็นเพื่อนและเปลี่ยนความลำเอียงให้กลายเป็นความเข้าใจและนี่อาจจะเป็นความลับที่ทำให้อาหารไทยพิชิตใจคนทั่วโลกอาหารไทยไม่ได้ใช้การโฆษณาไม่ได้ใช้บรรจุภัณฑ์แต่ใช้ความมุ่งมั่นที่สืบทอดต่อกันจากรุ่นสู่รุ่นด้วยอาหารทุกจานที่ปรุงขึ้นด้วยความใส่ใจและด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ที่อยากจะแบ่งปันสิ่งดีๆเหมือนที่คุณป้าเจ้าของร้านที่กรุงปารีสได้กล่าวไว้ว่าอาหารคือนักการทูตที่ดีที่สุดและประเทศไทยก็กำลังใช้อาหารของตนเองเพื่อสื่อสารความอบอุ่นและความงดงามของประเทศนี้ไปทั่วโลก